ผมพูดอย่างไรในใจผมนะ
ครับ
งานเนี่ยเป็นการเนี่ยผมพูดอย่างง่ายๆไปงานเป็นการ
ทำไมฮะ
ฆาตกรรมมาก
อ๋อครับ
สมมุตินะ แต่กับแค่ทำอย่างนี้เราไม่รู้หลักฐานเนี่ยพูดเลยพูดกันอย่างที่เราในเนี่ยให้เฉย
อืม
อย่างนั้นคนขับเจ็ตสกีแต่ตกน้ำปุ๊บ ถ้าคุณอย่างนั้นคุณไปกดน้ำนับหนึ่งถึงห้าก็ตายแล้ว ถึงก็มีของมากรีดพวกนี้เราทิ้งอาวุธลงไปใต้น้ำอ่ะคุณก็จับไม่ได้แล้ว
แล้วแล้วตอนที่ลุงตกกุ้งอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อ่าไอเรือลำนั้นอ่ะเขาทำอะไรอยู่ครับ
ไอเรือนั้นเขาวิ่งเล่นอยู่นะ
วนไปวนมา
เออเขาวนมาตรงเนี้ยสองลำกับเจ็ตสกีลำหนึ่ง ผมว่าไอ้มาป่านนี้สี่ทุ่มเล่นไม่เลิกกันเลยวะเพราะความผมขับเล่นเจ็ตสกีตั้งอายุเก้าขวบนะไอเล่นสปีดโบ๊ทน่ะ
เจ็ตนี่มาหลังหรือเปล่าครับ
มาไอมาหลังผมเห็นมาพร้อมกันนะเล่นไปขับเล่นตีคู่พร้อมกันนะ
อ๋อ
ตีคู่พร้อมกันนะมีเจ็ตคู่ไปด้วยนะ
กรณีแตงโมพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ดท่าเรือพิบูลสงครามเขตจังหวัดนนทบุรีขณะกำลังล่องเรือกับเพื่อนรวมหกคนนั้นย้อนไปเมื่อวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้มีการลงพื้นที่วัดเขมาจังหวัดนนทบุรีตามเบาะแสของลุงตกกุ้งบริเวณใกล้กับสะพานพระรามเจ็ดในช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุที่ให้เบาะแสกับทีมข่าวว่ามีกลุ่มพรรคพวกที่ขับเรืออยู่บริเวณวัดดังกล่าวได้ยินเสียงคนในเรือทะเลาะกัน ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณสะพานพระรามเจ็ดเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีของกล้องซึ่งช้ากว่าเวลาจริง สิบสาม นาที เห็นเรือสปีดโบ๊ทของแตงโมเลียบติดกับฝั่งพระนครฝั่งใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามวิ่งจากสะพานพระรามเจ็ดไปยังนนทบุรีกลับจากการถ่ายรูปก่อนที่จะผ่านกล้องวงจรปิดของเรือและกล้องวงจรปิดของตำรวจล่าสุดที่เห็นมุมสูงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีของกล้องเห็นเรือลากขนแร่และพืชเกษตรแล่นมุ่งหน้าสะพานพระรามเจ็ดเป็นเรือลำที่สวนกับเรือของแตงโมตามที่เกิดเหตุแต่กล้องวงจรปิดมุมนี้จะไม่เห็นตอนสวนกัน ขณะที่นายแป้นนามสมมุติเปิดเผยว่าในคืนวันนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเห็นเรือสปีดโบ๊ทมาจากจังหวัดปทุมธานีมุ่งหน้าไปที่สะพานพระรามแปดซึ่งในตอนที่มีการขับผ่านจุดที่ตนเองกำลังขับเรืออยู่นั้นได้ยินเสียงเปิดเพลงดังในเรือและมีเสียงคนพูดเสียงดังลักษณะทะเลาะกันเสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงผู้ชายส่วนใหญ่ส่วนผู้หญิงไม่ค่อยได้ยินเสียงยอมรับว่าไม่สามารถจับใจความได้เนื่องจากขับเรืออยู่บริเวณกลางแม่น้ำประกอบกับมีการเปิดเครื่องเสียงเสียงดังทำให้ไม่รู้ว่ามีการพูดคุยหรือทะเลาะกันเรื่องอะไรเพราะถ้าหากคนส่วนใหญ่มีการพูดคุยกันก็จะไม่มีการใช้น้ำเสียงอย่างที่ตนเองได้ยินอย่างแน่นอนหลังจากที่เรือของนางสาวแตงโมผ่านไปเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถัดไป หลังช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตนเองจึงเริ่มทราบว่ามีคนตกน้ำ เนื่องจากเริ่มมีเรือเข้ามาขับวน ประกอบกับเรือสปีดโบ๊ทเริ่มมีลักษณะขับวนเหมือนหาอะไรบางอย่าง และมีการปิดเครื่องเสียงภายในเรือ โดยการขับตั้งแต่สะพานพระรามเจ็ด มาแถววัดลุ่มและวัดปากน้ำ ก่อนจะขึ้นไปขับรถออกไป เป็นการขับขึ้นลงหลายรอบ ขณะที่ลุงแดงคนตกกุ้ง ก็ได้ให้ข้อมูลไว้อย่างน่าสนใจมาก โดยลุงแดงบอกว่านอกจากจะเห็นเรือลำเกิดเหตุที่แตงโมนั่งมาแล้ว ยังเห็นเจ็ตสกีขับตีคู่กันมา โดยส่วนตัวเชื่อว่าการตายครั้งนี้เกิดจากการฆาตกรรม
เนี่ยน้องชายผมบอกไอ้หาเจียวที่เป๋งเลยจะเราไปนอนต้องนอนเล่นอะไรกันนั่งกันหนาว่าดึกดื่นนี่ไม่เลิกเหรอ
ครับ อืม
เพราะว่าเนี่ยน้องชายผมอ่ะไอ้ไอ้ตอนนั้นน้องไม่รู้แล้วว่าใครจะตกในใครเป็นไรแล้วเพราะเขาต้องเขาต้องหลับนอนแล้วสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มกว่า
ครับ แล้วแล้วตอนที่ลุงตกกุ้งอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อ่า ไอเรือลำนั้นอ่ะเขาทำอะไรอยู่ครับ
ไอ้เรือนั้นเขาวิ่งเล่นอยู่นะ
วนไปวนมา
เออเขาวนมาตรงเนี้ยสองลำกับเจ็ตสกีลำหนึ่งผมว่าไอ้ว่าป่านนี้สี่ทุ่มเล่นไม่เลิกกันเลยวะเพราะความผมขับเล่นเจ็ตสกีตั้งอายุเก้าขวบนะไอ้เล่นสปีดโบ๊ทน่ะ
เจ็ตนี่มาหลังหรือเปล่าครับ
มาไอ้มาหลังผมเห็นมาพร้อมกันนะเล่นไปก็ขับไปตีคู่พร้อมกันนะ
อ๋อ
ตีคู่พร้อมกันนะมีเจ็ตคู่ไปด้วยนะ
อืม
คุณเป็นนักข่าวเป็นอะไรตำรวจ
นักข่าวครับนักข่าว
อ๋อผมวิเคราะห์ดูนะแต่มาหาผมพูดไม่ดีหรอก
อ่า
ผมพูดอย่างไรในใจผมนะ
ครับ
งานเนี่ยไปการเนี่ยผมพูดอย่างง่ายๆไปงานไปการ
ทำไมฮะ
ฆาตกรรมมาก
อ๋อครับ
สมมุตินะแต่กับแค่ทำอย่างนั้นเราไม่รู้หลักฐานเลยพูดเลยพูดกันอย่างที่เราในในให้เฉย
อืม
อย่างนั้นคนขับเจ็ตสกีแต่ตกน้ำปุ๊บถ้าคุณอย่างนั้นคุณไปกดน้ำนับหนึ่งถึงห้าก็ตายแล้วหรือก็มีของมันกรีดปุ๊บเนี่ยเราทิ้งอาวุธลงไปใต้น้ำอ่ะคุณก็จับไม่ได้แล้ว
อืม
อันนี้คือการฆาตกรรม
ครับ
เขาเกิดกรีดเนี่ยคุณไม่มีแรงถีบน้ำบาดแผลเนี่ยคุณไม่มีแรงที่จะตกน้ำขึ้นมาระหว่างที่ตกน้ำตูมอ่ะเขาวางแผนมาอย่างดีเงี้ยเขาเขาไม่กดน้ำคุณนะน้ำหนึ่งถึงห้าคุณขึ้นไม่ได้สำลักน้ำแล้วคุณมีบาดแผลเองคุณช่วยตัวเองไม่ได้หรอก
เอาก็ถ้าถ้าลุงแดงบอกว่าลุงแดงอยู่ตรงนี้
วิเคราะห์ ครับ
เอาก็ตอนคืนนั้นถ้าเขาทำอะไรกันก็ต้องเห็นดิ
โอ้ยไม่เห็นหรอกมันไกลโอ้ยเขาตกตรงนู้นนะไพบูลย์นะ
อ่ะแต่แต่ถ้าตามกล้องวงจรปิดที่ผมเห็นเนี่ยมันล่องๆอยู่แถวนี้นะฮะ
ไม่มันล่องยิงแต่ว่าไปถึงเขาวิ่งอ่ะตกน้ำตูแหมไอ้ระยะแค่นี้แค่ป้ายคุณยังไม่เห็นเลยคนตกน้ำเลยถ้าตกจริงอ่ะการเวียงเรือนะ
คืนนั้น อ่า
การขับเรือคุณเคยขับเอาในสปีดโบ๊ทอ่ะผมขับเล่นตั้งอายุเก้าขวบ
อืม ครับ
เล่นสกีสกีอ่ะ
อ่า
ผมขับไปตั้งอายุเก้าขวบการเวียงเร่งเต็มที่นะ
อ่า
หักขวาเต็มที่เนี่ยคนตกน้ำ
สปีดโบ๊ท อืม
แต่เต็มที่คุณตกน้ำสามร้อยแรงเนี่ยเมอร์คิวรีเนี่ยตูมเลยนั่นแหละเวียงนะ
ครับ เอาแล้วอย่างนี้ลุงแดงบอกอยู่แถวนี้คืนนั้นมันมืดแค่ไหน
มืดตอนสี่ทุ่มคุณมานั่งดูได้แต่สี่ทุ่มกว่ามืดนะ
ตกน้ำไม่เห็น
ไม่เห็นหรอก นู่นระยะไกลนู่นนะเขาอยู่นู่นนะตกนู่นน่ะ
ครับ
ที่เรื่องนั้นตัวนะผมอยู่นี่ระยะไกลนะ
เอางี้เสียงเจี๊ยวจ้าวที่ได้ยินเนี่ยคือเสียงอะไร
โอ้ยตอนนั้นน่ะนู่นเขาวิ่งผ่านมาจากจังหวัดจากจังหวัดนนท์วิ่งผ่านตรงไอ้ตึกเฟสคู่ที่ไอ้รัฐจอดนอนน่ะ
อ่าไม่แล้วเขาแล้วเขาพูดอะไรบ้าง
เออ
พอรู้ไหม
มาก็มาถามสุรัตน์
อ๋อ
น้องชายผมเองครับแต่เขารู้จักกัน
อ๋อ อ๋อ
สุรัตน์คืนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยเรือแตงโมวิ่งผ่านไปแล้วสุรัตน์จอดนอนแล้วพี่แดงบอกว่าเขาพูดเจี้ยวอะไรกันทะเลาะอะไรกันนักหนาก็ไปถามน้องชายผมน้องชายผมจะบอกเอง
ครับ ครับ ครับ
ถามเนี่ยเขารู้จักน้องชายขับเรืออยู่นะเดี๋ยวให้มาก็พาไปนะ
อ่า อ่าอ่า
ว่าเออน่าเห็นเสียงเจี้ยวจ้าวเลยเรือแตงโมอ่ะวิ่งผ่านที่เรือสุรัตน์นอนสุรัตน์จอดนอนอย่างเงี้ยแล้วเรือวิ่งผ่านไปเจี้ยวในเรือเลยว่าอะไรกันนักกันหนาวะน้องชายผม
ครับ อืม อ๋อ เดี๋ยวนะเสียงเจี๊ยวนี่คือคนคนเมาปกติเอาทะเลาะเหรอ
ทะเลาะกันนะเรื่องอะไรกันอยู่ในเรืออืม
อ๋อเสียงคนทะเลาะ
ไปถามไปถามน้องชายผมอย่างลงมาถามผมว่าพอน้องชายบอกโอ้โหเฮียตอนเกิดเหตุนะพี่แดงเรือมันวิ่งผ่านบ้านที่ผมจอดนอนอยู่
ครับ เดี๋ยวนะแสดงว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเนี่ยน่าจะก่อนก่อนนู่นเลยถูกไหมฮะ
ไม่ในจังหวัดนนท์นี่นี่มันรู้เสกกุ้งเอง
อ่า ครับก่อนที่
เขารู้เลยตั้งว่าว่าเข็มมาเดี๋ยวเขาพาไป
ก่อนที่จะมาถึงตรงจุดที่ลุงแดงตกอยู่นี้
อ่าไม่ให้เขาน้องเขาทะเลาะนู่นแล้วเขาวิ่งผ่านมาแต่เหตุเกิดตรงนั้นเราไม่รู้ตอนตอนไหนตรงนั้นตรงแต่
อ๋อ
พี่ว่าเราวิเคราะห์ก็รู้ว่าตกตรงหน้าไอ้เนี่ยตาพิบูล
ครับ ครับ
คือเขาร้องตะโกนเรียกอ่ะคือพวกหนูนั่งอยู่กันอยู่ริมในฝั่งนี้ เนี่ย
อืม
ประตูสีประตูเนี้ย
บ้านหลังเนี้ยแสดงว่าเขาตกลงบนนี้แน่
ใช่ ใช่
อันนี้นะครับก็คือเป็นข้อมูลของชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่อยู่ตรงบริเวณบ้านหลังนี้นะครับได้ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวบอกว่ายืนยันว่าได้ยินเสียงคน ร้องให้ช่วยด้วยเนี่ยสามครั้งตรงบริเวณท้ายเรือนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมีการจมน้ำเนี่ยทาง น้องเขาก็ยืนยันว่าได้มีการนั่งอยู่ท้ายเรือก่อนที่เขาจะตกลงไปในขณะที่เพื่อนๆของเขานั้นก็อยู่ตรงท้ายเรือแต่ไม่มีใครช่วยคุณแตงโมนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำพูดของคนที่เห็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ทางทีมข่าวได้สอบถามกับน้องเขานะครับแล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอีกครับ
ก็หนูโทรเรียกปอเต็กตึงมา
อืม
และ เรียกปอเต็กตึงมาเขาก็สอบถามพวกเพื่อนหนูด้วย
อืม
แล้วเหตุการณ์มันเป็นไงมั่งมันอะไรมั่ง
อืม
เพราะเขาอยู่กลางเกาะพี่
อืม
ๆเรือวนอยู่นานไหมครับเห็นเรือวนตามหาอยู่นานไหมครับ
ก็นานอยู่นะพี่
ประมาณกี่ชั่วโมง
ประมาณสามชั่วโมงอ่ะ แล้วเขาขึ้นกันหมดเลย
แล้วก็ไปทิ้งไปเลยไม่มี
ทิ้งเขาเลย
ทิ้งหมายถึงว่าเรือก็ไป
เรือก็ไปด้วยอ่ะ
ไปอยู่ตรงไหนไปไปตรงโป๊ะตรงนู้นหรือว่าตรงไหน
ไปทางโป๊ะโป๊ะเกาะกลางเลยอ่ะพี่
มันมันนั่นเป็นที่ที่อ่าจอดเรือส่วนตัวใช่ไหม
ใช่
อืม
หมายถึงโป๊ะฝั่งหมายถึงว่าพอเราเห็นเรือ เรือที่เขาวนๆหาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเรือก็ขับไปฝั่งตรงข้าม
ใช่
เหมือนเหมือนเขาหยุดหาหรือยังไงครับ
เหมือนเขาหยุดหาหรือว่าเขาเหนื่อยหนูก็ไม่รู้นะ
แต่คือแต่คือสามชั่วโมงแน่
ใช่
เรายืนดูอยู่ถึงสามชั่วโมง
ๆอืม
ใช่
เลย อ๋อ
เพราะหนูยังไม่นอน
แล้วแล้วแล้วเราไม่ไม่เห็นใครว่ายน้ำมาเกาะตรงบริเวณนี้ไม่มีไม่มีใช่ไหม
อ๋อ
ไม่มีครับ
ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเรามองว่ามันเป็นยังไงมัน จากจากที่เราเคยเห็นจากที่เราอะไรอย่างเงี้ยมัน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 มีความแปลกหรือว่า
มันแปลกเออ
แล้วถ้าตกจริงๆอ่ะจะมีชีวิตรอดไหม
มันน่าจะไม่รอดนะพี่ เพราะมันไม่มีคนช่วยเลยอ่ะ
อืมแล้วไม่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเนาะ
ใช่
พอถามย้อนกลับอีกทีหนึ่งในนาทีที่เราเห็นว่ามีคนหล่นจากเรือนั้นน่ะ เราเห็นชัดๆเลยใช่ไหมว่าหล่น
เห็นชัดว่าพี่แตงโมร่วง
เห็นว่าเป็นแตงโมด้วย
ใช่
ทำไมเราถึงมั่นใจว่าเป็นแตงโม
อ๋อ
เพราะหนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าพี่แตงโมร่วง
อืม
เรารู้เลยเหรอว่าเรือลำนี้เป็นดารานั่งเรือมา
ใช่
เพราะ
เพราะ
เพราะเพราะอะไรครับ
เขาเขาลงเฟซอยู่
อืม
อ๋อลงเฟซอยู่ว่า
ใช่ คือแบบว่าลงเหมือนออกมาถ่ายข่าวหรือว่าอะไรอ่ะ หรือมาทำหนังอยู่แถวเนี้ย
อืม
อ๋อ
แล้วมีเพื่อนเราเห็นเหตุการณ์อีกกี่คน
เพื่อนไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้พวกนี้พวกหนูหมดเลย หนูก็เลยมาช่วยแม่ขายของ
ก็แต่เมื่อคืนมีเพื่อนเห็นด้วยใช่ไหม
ใช่
กี่คน
ประมาณห้าคน
ตอนนี้คือเพื่อนเพื่อนเราอยู่ไหนบ้างตอนนี้
มันหนีกันหมดเลย เห็นพวกนักข่าวมาหนีหมดเลย
อืมแต่น้องยืนยันมั่นใจนะ
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ว่าพี่แตงโมต้องร่วง
แต่เราไม่ใช่เป็นคนที่ถ่ายคลิปใช่ไหมที่ว่ามีเรือมีเด็ก ที่มีมีอีกคลิปหนึ่งที่มีเด็กสามสี่คนแล้วได้ยินเสียงว่าเรือกำลังวนอยู่แล้วเขาตะโกนหาโม ไม่ใช่คลิปของเราใช่ไหม
ไม่ใช่คลิปของหนู
แล้วเราได้ถ่ายคลิปไว้ไหม
หนูไม่ได้ถ่ายเลย
แล้วเพื่อนได้ถ่ายไว้ไหม
ฮะ
เพื่อนได้ถ่ายไว้บ้างไหม
เพื่อนไม่รู้ เพราะมันไม่มีคนจับโทรศัพท์เลย พอได้เสียงเหมือนได้เสียงสามที เพื่อนหนูหนีหินกันหมดเลยคิดว่าผีไง เพราะเพื่อนหนูก็กลัวผีกันด้วยไง
อันนี้ไม่ได้โกหกใช่ไหม
ไม่ได้โกหกพี่ เพราะผีในวัดนี้เยอะ
อืม
ในของบ้านเราที่เราอยู่ตรงเมื่อกี้คือหลังสีไหนครับหลัง
หลังออกสีชมพูอ่ะพี่
หลังสีชมพู เราก็
เข้าไปในซอยหมู่
แล้วมีผู้ใหญ่เห็นไหม
ผู้ใหญ่ไม่มีเลยพี่ เขายังหลับกันหมดเลย
แล้วเราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
คือนั่งเล่นกับพวกเพื่อน
ปกติเขาเล่นอย่างนี้ทุกคืน
ใช่
อืม
บนระเบียง
ใช่ครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยว อันนี้ใช่ครับ ใช่
มันค่อนข้างมืดเรามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่พี่
อันนี้ที่ภูเก็ตนี่เหรอ
เพราะ เพราะมันไฟมันจะส่องมาอะของบ้านหนูอะ
อันนี้มันชุดที่ภูเก็ตป่ะ
มัน
มันชุดที่ภูเก็ตใช่ไหมอ่ะ อันนั้นอันนั้นคลิปเก่า อันนี้อันนี้คือร้านสุดเจ้าพระยาใช่ไหม
ใช่ชุด ที่ใส่มา
แต่ว่า
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ